เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูกล้วยด่างนะคะ กล้วยด่างที่ออกลูก ออกหน่อออกมาเป็น เป็นกล้วยไม่ด่าง เป็นกล้วยเขียวนะคะ เอ่อ ตอนแรกก็ทุกข์ใจมาก มีกล้วย กล้วยด่างต้นหนึ่งนะคะ แล้วก็มัน มีหน่อออกมาแล้วมันก็เป็นกล้วยเขียว ทีนี้ก็เลยแบบว่า ก็ปลูกต่อแหละ แล้วก็ให้ ให้บรรดาลูกศิษย์นะคะ มาตัด ตัดกล้วยให้มันเป็น โอ้ my god ให้มันเอา เอาหยวกไปกินเลยอะ ไอ้กล้วยเขียวอะนะ แต่ว่ากล้วยด่างก็ยังแบบเหลืออยู่นะคะ นี้ปลูกไว้หลังบ้าน อันนี้คือคุณแม่กล้วยด่างนะคะ คือที่จริงนางเป็นกล้วยด่างที่สวยมากแข็งแรงมากนะคะ แต่ตอนนี้นางมีลูกนะคะ มีกำลังมีผลอยู่นะคะ นี่ก็ยังด่างนะคะ แต่ใบ ใบเขาใหญ่แล้วลมแรงมันก็จะแบบ เป็นแบบนี้นะคะ ส่วนลูกมันก็กำลังจะได้กินแล้วค่ะ ลูกกล้วยด่างก็ด่างจริงๆนะคะ เห็นไหมคะ เห็นลายด่างไหม ลูกกล้วยด่างก็ด่างนะคะ ส่วนต้นที่เป็นปัญหานะคะ อันนี้คือต้นแม่เขากำลังจะล้มละ เพราะว่าเดี๋ยวธรรมชาติของกล้วย พอเขามีลูกแล้วเขาก็จะแบบ ตายไปนะคะ แต่เขาก็จะให้หน่อออกมานะคะ ซึ่ง หน่อแรกของเขาคือ คือต้นนี้นะคะ ตอนแรกก็คือเขียวอือเขียวทุกใบเขียวแบบ เขียวที่สุดแข็งแรงมากเขียวปึ๊ดเลยนะคะ ออกมาก็จะเป็นเหมือนต้นนี้ หน่อนี้นะคะ ก็คือออกมาเขียวเลย ทีนี้พอให้เขาตัดไปแล้ว แล้วนางก็ยังเจริญเติบโตได้ แล้วนางก็กลับใจค่ะทุกคน นี่คือความด่างของนางค่ะ ด่างทุกใบ ด่างน้อยแต่ด่างนะ ด่างนะคะ ตอนนั้นที่ ที่มันออกมา ก็คือแบบว่าทุกข์ใจว่า โอ๊ย ตายแล้วแม่ก็จะตาย เพราะว่าธรรมชาติของกล้วยถ้าเกิดมีลูกมา แม่มันก็จะตายใช่ไหมคะ พอแม่มันจะตาย ลูกก็ดันเขียวกุ้มใจมาก เพราะกล้วยด่างก็อย่างที่รู้ๆกันว่าตอนซื้อมาคือราคาแบบ แบบแพงมาก อ๋อ แต่ว่าต้นนี้ที่ได้มาไม่ได้ซื้อนะคะ เป็นน้องที่ สนิทกัน เขาให้มานะคะ แล้วทีนี้ก็ เอ่อ พอ พอต้นนี้ ก็ตัดเห็นไหมคะ ร่องรอยการตัด ตัดออกไปเลยนะ แล้วมันก็โผล่ขึ้นมาใหม่ แล้วมันก็เริ่มกลับใจมาด่างนะคะ พอลูกของมันก็ยังเขียวอยู่ ตอนนั้นทุกข์ใจมากก็เซิร์ชหาว่า เออ เปอร์เซ็นต์ของ ของกล้วยด่างที่จะให้หน่อเขียว แล้วมันจะกลับมากลายมาเป็นด่าง ลูกหลานเหลนโหลนมันเป็นไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย คือทุกข์ใจมากเซิร์ชทุกวันนะคะ อันนี้คือลูกของต้นนี้เหมือนกันกำลังปลูกอยู่นะคะ ออกมาก็เป็นกล้วยด่าง พอเซิร์ชขึ้นไปก็ ก็ เขาก็บอกว่ามีลองเองปลูกเองทดลองเอง มีเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเปอร์เซ็นต์เท่านี้เปอร์เซ็นต์หรือบางคนก็บอกว่าไม่มีเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะคะ ก็ทุกข์ใจว่าเออกล้วยด่างแม่ก็บอกว่าเออสงสัยแบบมันเป็นกล้วยด่างที่ ที่เขาหลอกหรือเปล่ามันใส่สารเคมีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาจะหลอกทำไมก็เขาให้มาแล้วต้นแม่มันอะไรก็คือคือกล้วยด่างมันก็คือสิ่งแปลกใหม่อยู่เหมือนกันคือแล้วก็เมื่อก่อนเราก็ไม่ได้ใส่ใจว่ามันมีกล้วยด่างในโลกใบนี้ไหมในช่วงโควิดที่มันบูมเท่านั้นที่ที่ที่เราแบบ เออจริงจังกับกล้วยด่างนะคะก็เลยอยากจะมาบอกนะคะว่า ใครเนี่ยหน่อกำลังมาหน่อมาเต็มเลยค่ะใครที่ปลูกกล้วยด่างแล้วลูกออกมาเขียวอย่าเพิ่งน้อยใจอย่าเพิ่งหมดหวังอย่าเพิ่งสิ้นหวังใดๆนะคะปลูกต่อไปค่ะเดี๋ยวเขาเจริญเติบโตขึ้นมาเขาก็อาจจะกลับใจ ด่างให้เราก็ได้นะคะแล้วหน่อที่ออกมานะคะสมมุติออกสามหน่อแต่อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นเขาเรียกเผือกนะคะไอ้ตัวเนี้ย นะคะตัวนี้แหละเนี่ยตัวนี้ นะคะ อันนี้ก็ก็มีนะคะแต่เปอร์เซ็นต์เผือกที่จะกลับมาเขียวอะไม่ค่อยมีก็ต้องตัดปลายแล้วก็ให้มันเจริญเติบโตใหม่ขึ้นมาดูนะคะ เออธรรมชาติของกล้วยก็คือไม่จำเป็นต้องเหลือใบไว้ยิ่งเหลือใบไว้มันยิ่ง เอ่อ ต้องการน้ำเยอะระเหิดน้ำเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าตรงไหนมันแห้งแล้งก็ก็สามารถที่จะนี่อันนี้ปลูกไว้หลังบ้านในที่ที่ชุ่มๆนะคะโดยเฉพาะหน้าฝนกล้วยจะชอบทั้งแดดแล้วก็ ความชุ่มชื้นด้วยพอสมควรหลายคนบอกว่ากล้วยมันไม่ชอบหรอกถ้ามันฮึมมันมันฮึมภาษาอีสานแปลว่ามันมันอับมันชื้นมันเปียกอะไรเงี้ยกล้วยมันก็จะแบบตายอะไรเงี้ยนะคะแต่จริงๆแล้วทดลองแล้วค่ะยิ่งฮึมยิ่งดีค่ะทุกคน แล้วก็ต้องแดดนะคะใบต้องโดนแดดรากก็ต้องแบบ รากก็ต้องโดนน้ำอะไรชุ่มๆแบบนี้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะทุกคนอันนี้คือไม่ได้มีวิชาการใดๆอาศัยประสบการณ์ในการปลูกเลี้ยง เท่านั้นนะคะ รับชมรับฟัง <laughs> แล้วก็ ตัดสินใจเองมาให้กำลังใจทุกคนนะคะในการแบบว่าเพาะเลี้ยงต้นไม้ เอ่อเพื่อความสุขของตัวเองนี่แหละนะคะ